ราคาอยู่ที่ 639,492 ทากานะคะ อยู่ที่ 200,000 กว่าบาทอะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอมจะพาทุกคนนะคะ ไปชมตลาดบริเวณใกล้ๆหน้างานค่ะ ซึ่งตลาดแห่งนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าตลาดไบตุนค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้างค่ะ ไปเลยค่ะ นี่เป็นร้านขายพวกของใช้ภายในครัวเรือนเล็กๆน้อยๆนะคะ พวกช้อนส้อมทัพพีค่ะ จะมีร้านขายพวกสมุดหนังสือ ปฏิทินต่างๆค่ะ นี่ก็จะเป็นพวก ของใช้เหมือนกันค่ะ ของใช้พวก แก้วช้อนจานชาม นี่ก็เป็นพวกกระเป๋านะคะ กระเป๋าสตางค์กระเป๋าสวยงาม ต่างๆค่ะ ค่ะ โอ้ ที่นี่ก็จะขายพวก ทองสร้อยแหวนนะคะโหคนค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ เครื่องประดับต่างๆนะคะ เป็นกำไลข้อมือค่ะสวยมากเลยค่ะ เครื่องประดับค่ะทุกคนสวยมากเลยค่ะ อันนี้น่าจะใส่อะไรประดับ ใส่คอใช่ไหม เครื่องประดับคอ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่มันคือมันสวยมากเลยค่ะ แล้วแบบผู้คนพลุกพล่านมากเลยนะคะ ลูกค้าเต็มร้านไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ซอยนี้ก็จะค่อนข้างที่จะมีร้านขายเครื่องประดับค่อนข้างเยอะนะคะพวกทองสร้อยข้อมือ แหวนเครื่องประดับต่างๆค่ะ นี่ ทั้งแถบ ทั้งแถวเลยนะคะ ร้านทองที่นี่ค่อนข้างแบบที่จะคึกคักมากเลยนะคะทุกคน คือแบบ เต็มทุกร้านทุกคนเลยอะค่ะ เครื่องประดับค่ะสวยงามมากเลยค่ะทุกคน แล้วลูกค้าของแต่ละร้านนะคะก็ค่อนข้างที่จะเยอะทุกร้านเลยค่ะทุกคน
กำไรข้อมือ
นี่จะเป็นพวกกำไลข้อมือนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคน ราคาใช่ไหมคะ price
4,83,000.
This one เนี่ยนะ อ๋อ
3,58,800.
Thank you.
No.
ราคาก็ประมาณอยู่ที่ 355,000 ทากานะคะ
টাকাটা নিয়ে আসেন।
Excuse me, sir.
টাকাটা হাতে হাতে পাঠাই দেন।
This one price how much? Photo?
তবুদার কাছে
Can I make video, sir? Yeah, yes, sir.
বিধাতার মাধ্যমে আসা হোক।
92.68 gram.
63.
6 lakh.
Oh, 6 lakh.
อ๋อ one piece. อ๋อ อันนี้นะคะต่อชิ้นราคาอยู่ที่ 639,492 ทากานะคะ อยู่ที่ 200,000 กว่าบาทอะค่ะ
Thank you, sir.
Thank you.
ทุกคนที่นี่มีแต่คนรวยๆทั้งนั้นเลยอะราคาค่อนข้างแพงมากเลย
এগুলো বড় আছে, এগুলো দেখেন, এই যেটা দেখেন, 4.5 আছে।
อันนี้เป็นแหวนนะคะ แหวนทองสวยมากเลยค่ะ เห็นแล้วอยากได้ นี่ก็เป็นร้านทองอีกแล้วนะคะทุกคน ว้าวทองสวยงามมากเลยค่ะ ช่องวัดอยากได้ไหมคะ
China or Thai? Thailand.
Thailand.
Thailand?
Yes.
Yes, sir.
สวยมากเลยค่ะทุกคน
এটা ঠান্ডা পানির বোতল দিয়ে দেন।
Beautiful.
Very nice.
আসলে ভাই দুটো কোক দিয়ে দেন।
Very nice, sir. Can I ask price? Price? Oh, no.
Take it.
Thank you, no.
Please,
Please,
thanks.
Please. Thank you, sir. Thank you, sir.
โอ้ที่นี่เขาให้น้ำ
Thank you, sir.
อ๋อเขาให้น้ำด้วยค่ะทุกคนเขาให้น้ำที่ร้านนี้เขาให้น้ำด้วยค่ะทุกคนใจดีมากเลยค่ะ Thank you.
Thank you, sir.
Can excuse me, sir? Can you show me this one for take video? This one and price. Yeah.
প্রাইসটা দেন।
มันคืออะไรอะช่างวัด ต่างหูเหรอ อันนี้ก็คือเป็นต่างหูนะคะ ต่างหูนี้ก็จะอยู่ราคาอยู่ที่ 96,300 ทากาประมาณนั้นนะคะ ถ้าเป็นราคาไทยก็จะอยู่ที่ 35,700 บาทอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน ทางร้านให้แมสอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้ทั้งแมสทั้งน้ำเลยค่ะ ร้านนี้ใจดีมากเลยค่ะ ใจดีมากเลย
পার্মানেন্ট
มาชมร้านทองได้ทั้งน้ำได้ทั้ง
যারা আছে না,
แมสเลยนะคะทุกคน
করিয়ে চলে যাবে।
เลย อันนี้ก็เป็นราคาต่างหูอีกตัวหนึ่งนะคะ ราคาต่างหูอยู่ที่ 86,036 ทากาค่ะทุกคน ค่ะทุกคนโซนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะขาย ผ้าต่างๆนะคะ อันนี้ร้านนี้จะเป็นขายเกี่ยวกับผ้าห่มค่ะ นี่ก็
এই যে 450 টাকার চাদর এদিকে। কোনটা কোনটা দিমু? ওই বালদন লেগাইছি রে।
ร้านขาย น่าจะเป็นร้านนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับผ้าม่านนะคะ ร้านนี้ขายเกี่ยวกับผ้าม่านค่ะฮัลโหล
ভালো নিতে
ตี
হ্যাঁ ঠিক আছে ঠিক আছে। হ্যাঁ ডলার ওদিকে চা ডলার তোরা তো হাইতেছে চায় না। হ্যাঁ সরাসরি চায় না। বাস গুড, ভবিষ্যতে যাইতে পারবি চায় না।
ร้านนี้ผ้าห่มเยอะเลยนะคะผ้าห่มสวยๆเยอะแยะเลยค่ะ
4 হাত 5 হাত দাম
ওই বেটা আমরা কাজ দেয় দেবো না,
হ্যাঁ একদম 2600।
সমস্যা
Excuse me, this one how much?
আমি আবার দামাদামি করে কাছে বেশি না, সরল সোজা মানুষ।
This
6000 7000।
Price how much?
3,500 only.
Oh, 2,000.
Fixed. 2,000 only fixed.
สวยมากเลยค่ะทุกคน
2,500.
นี่ 2,000.
2,000.
โอเค Thank you. <laughs>
Thank you so much.
Thank you so much. ค่ะโซนนี้ก็จะขายเกี่ยวกับเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวนะคะ คล้ายๆกับเหมือนตลาดนัดบ้านเราอะค่ะทุกคนมีทั้งเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวผ้าห่มที่นอนของใช้ทั่วไปอะค่ะทุกคนตลาดนัดตลาดแห่งนี้นะคะอุปกรณ์ชุดชั้นในค่ะชุดชั้นในที่นี่ก็คือผู้ชายขายนะคะทุกคน ผู้ชายขายชุดชั้นในค่ะทุกคน เพราะว่าที่นี่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีผู้หญิงไม่เคยเห็นค่อยเคยเห็นผู้หญิงที่เขาจะมาขายของนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่ผู้ชาย ดังนั้นชุดชั้นในที่ขายก็คือก็เป็นผู้ชายเหมือนกันค่ะทุกคนอันนี้ผ้าเสื้อผ้าเยอะแยะเลยค่ะ สวยๆ งามๆ เยอะแยะเลยค่ะ
Best quality.
<laughs>
Panjabi.
ชุดประจำชาติเขาบอกเลย
อันนี้จะเป็นร้านขายเกี่ยวกับชุดประจำชาติของเขานะคะทุกคน
Thailand Thailand
Thailand yes.
সাদা।
แอมซื้อชุดชั้นในที่นี่ได้ไหมฮะ <laughs> โอ้มีแต่หนุ่มๆขายชุดชั้นในเต็มหมดเลยค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับชุดสูทนะคะทุกคน สูทเต็มไปหมดเลย ร้านนี้เขาขายอะไรกันนะคะทุกคนพ่อค้าค่อนข้างเชียร์ผลิตภัณฑ์เชียร์สินค้าของตัวเองแล้วเราไปดูกันนะคะว่าเขาขายอะไรกันค่ะ
একশো একের দাম 100, 100, 100, 100, 100,
ขายพวกเครื่องใช้ภายในครัวเรือนนะคะ แต่ว่าเชียร์สินค้าของตัวเองใหญ่โตมากเลยค่ะทุกคน
এগুলা একের দাম সংসারে
100, 100, 100, 100, 100, 100.
ทุกคนวันนี้เดี๋ยวแอมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ้งๆให้แอมหน่อยนะคะ บ๊ายบาย